ลมป่าคลางแววแผ่วโชย อ่อนโรยซ้ำอ้อยอ้อยอิงกิ่งไม้ แผ่วคลางวิวชอยปลิวมาให้ไกว ทำซ้ำเติมพี่ให้ ครูหวนวิโยคไม่สาง สายลม พาน้ำค้างพลางพรมพี่นาโหระทมหมดทาง โอ้ ใจนางใหญ่ลางรักลาหายหน้าสิ้นเงา ก่อน นอนเพ้อละเมอคลำครวญ ยามห่างอ้างว้างรันจวน คิดถึงนวลเนื้ออุ่น เคยนุนแนบสวงเจ้า นุนตักเจ้าผลักไม่ยอมให้นุน พี่ยังงอแม่คุณขอเพียงอุ่นดังครั้งเก่า คอยโลมละหูเอาใจพนอ ยามรักยังคอยเคล้าคลอ งอนก็งอ รักเจ้า แต่นรกหรือไรบันดาล ให้ วิมานรักไกลเป็นเศร้า น้องโกรธใหญ่ น้องจากไปตัดใจจากกันแปรผันจากเรา ลมลมจากปราณีนลม จงพัดเอาความพิรม มาให้ชมเหมือนเก่า ขอเพียงหนุนน้องเช่นเคยเชยเจ้า อย่าให้เฝ้า คอยฝัน
เฝ้ารำพึงถึงวันคืนผ่าน ผลบุญมีส่งบันดาลโศกสถานสวงสัน
ทองพญา
เฝ้า ระเมอถึงเธอทุกวัน เห็นจันทร์แจ่มฟ้า อุราเลื่อนลอย
รวนเพอละมาเดียวดายยังฝันวันเคียงกายมีไหวสวัสดคอย
เดือนดับ ดาวลับเมฆลอยน้องยังคอยพี่ให้กลับย้อน อีกครั้ง
ครูหวนทุกคืนกับดาว วอนทุกคราวกับฟ้า
ดวงใจ น้องให้พี่ยา ตราแผ่นฟ้า ดาวดิน สิ้นอาย
คนเขาประนามยามมินชาติชายเช่นเรารายสิ้น ไม่ยินคำปากใคร รักพี่ มีน้อง หนึ่งใจ ซึ่งในคุณค่า ตราบชั่วฟ้า และดาว โอนวลเอ๋ย นวลน้อง ของพี่แม่ทองพญา น้ำตาพี่น้องมองหน้า รู้ไหม แข้งขาพี่อ่อน เพราะความรัก ความคิดถึง พี่ นั้นพึงเพรียกหา เจ้าอย่าทำเดินเมินหน้า โปรดฟัง วาจา พี่ก่อน
ไม่อยากจะเชื่อ คำพูดน้องขอหยุด สักพัก
อันความเจ้าชู้ เพิ่งรู้จัก เพราะพ่อพงศักดิ์เขาสอน
แหม อย่าอ้างพ่อเลย
ลูกพ่อพงศักดิ์ทุกคนนะ มันก็เป็นเช่นนี้แหละทองพญา
ช่างพูดเนาะ เรียนไว้ครบถ้วนหมดทุกวิชาเชียว
เจ้าไม่เชื่อความรักของข้าใช่หรือไม่
เขาไม่อยากเชื่อใจชายใดอีกแล้ว
จะตอบมาสิ
นำตัวข้ามาแต่ก็กลับปล่อยให้พระองค์ท่าน หวังใจไหม
ถ้าหากไม่เชื่อ แล้วพี่จะเชือด พี่จะเชือดแล้วนะ
เชื่อไปเลย
เมงตาอูตอง
ดูสิจะกล้าไหม ก็อยากจะเห็นเหมือนกัน ว่าเลือดรักของเฉลิมชัยนั้นมันจะสีอะไร มันจะดำหรือมันจะแดง
ทองพญา เจ้าทำไมพูดกับข้าเยี่ยงนั้น
อยากเชื่อก็เชื่อไปเลย
แทงแล้วนะ
ไม่สน อยากตายก็ตายไปเลยจะกล้าจริงหรือเปล่า
แล้วใครจะเลี้ยงลูก
แม่ โถ่เอ้ยพ่อสมาร์ท
ไม่ห้ามจริงๆเหรอไม่ห้ามจริงพี่เชือดนะ
ไม่อยากจะใจอ่อน
ถ้าหากไม่เชื่อ แล้วพี่จะเชือด ขอหลังเลือดบูชา
พี่หมีจ้า พี่หมีจ้า พอได้ไหมเล่าพ่อ
เท่านี้พี่ก็ตายตาหลับแล้วน้อง
ทำไมเขาไม่ทุกข์เหมือนเรานะ
ลูกพูดเสมอว่า
พี่หมีจ้า พี่หมีจ้า ขอพี่จงอย่าใจร้อน
ไม่ลืมนางเอก ประจำคณะ
สาบานนะ
ที่ชื่อว่ารัก
หยุด หยุดคิดด้วย
พี่พร
เมงตาอูตอง
เมงตราอูตอง ราน้องขยี้
พระองค์
เจ้าคิดว่าสายโลหิตของเจ้านั้นแมงตราอูตอง ควรสละ ให้กับประเทศชาติ คุกกามประเทศอันเรืองรุ่งในอนาคต บังควรหรือ จะสละ ให้กับอีรัสตรี ที่เจ้า ไม่ควรจะพึ่งอยู่ด้วย ราน้องขยี
พระเจ้าค่ะพระองค์
เจ้าก็สะบัดสัตว์ กล่าวเท็จโดยข้า เห็นว่าเรานั้น เป็นเจ้าตามโรงตามศาลหรือไร
หาไม่ได้พระองค์ท่าน โปรดเมตตาเราทั้งสองด้วยเถิดพระเจ้าค่ะพระองค์
เจ้าอย่าได้กล่าวอ้างแก้ตน <laughs> ก็คงจะมีดีแต่เพียงฝ่ายเดียว นั่นก็คือเจ้า พ่อบาชีบาย ไม่เคยจะทำให้ด่างพร้อย ให้เสียชื่อเสียเสียง ของกษัตริย์ผู้กามประเทศนามอลองพญา เพราะฉะนั้น จะถือสว่าการครั้งนี้เป็นการผิด ควรจะละโทษได้ไหม บาชีบาย เจ้าจงเป็นเพชฌฆาต ตัดศีรษะสองทหาร และสองสตรีแห่งน่านเจ้าบัดเดี๋ยวนี้
ทองพญาพระองค์
ทรงพระเมตตาด้วย
เมงตรา
ทอง
พระองค์อลองพญา ทรงพระเมตตาด้วย
ยกโทษให้ข้าด้วยเถิด สหายรักทั้งสอง ข้าจำเป็นต้องทำตามคำสั่งของนาง
ไหน
โอ้ยของนาย
อยู่ที่ไหน พ่อตัวใหญ่ไข่กบ
หันหน้ามาสิจะตัดคอแล้ว
ไข่เลี่ยไข่ลาด ทำเป็นหงิมหงิม
ได้โปรดเถอะ
เดี๋ยวก่อนใครข้างนอกวะนะ
ท่านพี่
พอน้ำนิ่งไหลลึก
เมตตาด้วย
เสียงใคร
ไว้ใจไม่ได้
พักพักพักก่อนใช่ไหมพี่พักก่อน
หยุดก่อน
โอ้หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ไปที่ไหนก็วางไข่ที่นั่น
มังคยอชวา
มังลาย
ทหารรักของข้า
มังลายขยชวา ฮะ
ถวายบังคมด้วยพี่
เออเอออะไรอะไร ฮะ จะไปไหนพ่อบาชีบาย
ใช่ใช่ไหมเนี่ย
พี่หนุ่มจะไปไหนเล่า
โอ้
ใช่ไหม
ขันถึงขนาด
ถ้าถ้าถ้าใช่ถ้าใช่จะได้ไป
ถึงขนาดคานเข่าเลยเนี่ย
อยู่อยู่ยังไงล่ะเดี๋ยวเกิดสวมวิญญาณนางเปรี้ยวขึ้นมาทำไงล่ะเนี่ย
ทำหนูท้องแล้วหนีเหรอฮะ
กลัวหั่นศพเหรอ
ตายแล้วเฉือนยังพอว่า จะเฉือนตอนหลับอะสิ
ฮะ
เจ้ากล่าวกระไร แม่สตรีแปลกหน้าอ๋อ นี่เจ้าเป็นสามธิดาแห่งน่านเจ้า เกิดอะไรขึ้นมาทางนี้
พี่เขาทำหนูท้องแล้วก็ทิ้งหนูอ่ะ
ฮะ
พี่เทพบัญชา
หม่อมหม่อมฉันชอบอยู่คนเดียวไม่ใช่ค่ะ
ทำงี้ได้ไงเนี่ย
มันมันปลอดภัยดีเวลานอนนะล็อกกอนล็อกอะไรมันนอนสบายอ่ะ
ตายแล้ว
โถน้องพี่ฟ้าประกาย
นี่เจ้าตั้งท้องกับบาชีบายงั้นเหรอฮะ
ใช่ค่ะ พี่สายท้อง ตายแล้ว หม่อมฉันก็ท้องเพคะ
ท้องด้วยเหรอ
ตายแล้ว นี่น้องสองคนพี่ท้องกันหมดเลย
พี่ดีใจเหลือเกินเรนุมา
พี่ก็ท้องเหมือนกัน
ฮะ ไอ้พวกนี้ ไม่เข้าท่าเข้าทาง เลวทั้งหมด ใช้ไม่ได้การ ไม่รู้จักรักษาสัจจะ ก็คงจะดีแต่เพียงคนเดียว
โอ้ย ปวดหลัง ที่นี่หรือเปล่าเนี่ย พี่เห็นผัวหนูไหมเนี่ย
ไอ้พวกเนี้ยมันโง่ มีเมียฉลาดกว่าผัวมันก็ตามหาเจอต้องเราเมียอยู่บ้านนอกมันมาในเมืองไม่ทัน
ที่นี่หรือเปล่าวะเนี่ย ไม่เคยเข้ามาในเมืองด้วยเดินจากเมืองการปวดหลังไปหมดแล้วเนี่ยแม่จ๋า
สุดยอด ดีที่สุดเลยพ่อขุนเอ้ยพ่อขุนเอ้ยพ่อมังคยอชวาแม่
คนเต็มเลย
วางได้คนเดียว
แม่เห็นผัวหนูไหมแม่ ตอนที่มันจีบหนูครั้งแรกนะ มันร้องเพลงสวานเชียวมิวสิกไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวเมืองการบ้านพี่ เลี้ยงโคนมพันดีเป็ดไก่ก็มีมากมายแน่แม่ มันเอาเป็ดเอาไก่มาล่อฉัน ฉันไปอยู่บ้านมันเนี่ยนะ ฉันคิดว่าฉันเนี่ยต้องตกถังข้าวสารแล้วสบายแล้วมีผัวรวย
เสียงอะไรวะ
มีฟาร์มวัว มีเลี้ยงเป็ดมีเลี้ยงไก่
หูไม่ดีเลย
ที่ไหนได้พอมันได้ฉันนะแม่มันเอาฉันไปทิ้งไว้ที่เมืองการอยู่กับยายลอ แม่ อย่าให้ฉัน
เป็นอะไร
ด่าแม่ผัวเลย
เสียงคุ้น
ใครจะไปอยู่ได้บ่นทั้งวัน
หูเลย
และตอนนี้นะแม่ นึกจะขี้ก็ขี้นึกจะเยี่ยวก็เยี่ยว มีหนำซ้ำบ้านก็อยู่ไกลโรงพยาบาลฉันเลี้ยงไม่ไหวหรอก
พ่อขุนเอ๋ยพ่อรูปงาม พ่อมาดนุ่มสุขุมนวล
ที่นี่แน่ๆเลย
ดีที่สุดของวังคุกามเถียวเจ้าเอ๋ยไม่มีเมียใช่ไหมพ่อคุณ
ทหารทุกคนห้ามมีเมียคำสั่งของพระองค์ท่านหม่อมฉันจดจำดีพะยะค่ะ
เออ
มันปลาปลื้มมันปลาปลื้ม
โอ้ย เออ
เองจะต้องรับผิดชอบนะเข้าใจไหมดูตัวอย่างมังคยอกจะว่าเขาไว้
เออคือถวายบังคมจ้า คือโอ้ย
อุ้ย
จะนั่ง
ตาย
เออเออ
แล้ว
แล้ว
เออเออ
ใครเนี่ย
เออคือ
เออ
โอ้ย
เออ
อ้าวไปไหนแล้วล่ะ
ฉันนั่งไม่ค่อยสะดวกอะจ้าขอฉันยืนก็แล้วกันนะ
อ้าว อ้าวใครน่ะใครอ่ะใหญ่จัง
ไปไหนอะไร
อะไรใหญ่พี่
ใครใหญ่ฮะพี่หนุ่ม
กระทองใหญ่แบ่งไว้อื่นเขาบ้างดิ
เดี๋ยวเธอ
นี่
ท้องสาวอะ
แม่คุณเอ้ย ไปกินอะไรมาล่ะนะ ฮะ
ตอนนี้ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันกินอะไรเข้าไปจ้ะ
จ้ะ
ไม่รู้ว่าพ่อของเด็กเนี่ยมันยัดเด็กเข้าท้องหรือยัดควายเข้าท้องก็ไม่รู้ ตอนนั้นมันมืด
มานี่เลยจะแม่คุณเอ้ยและเจ้าเข้ามาในวังหลวงเนี่ยประสงค์จะตามหาผู้เป็นพ่อของเด็กเหรอจ๊ะ
เออ ใช่จ้ะฉันมาตามหาผัว
เอาแล้วผัวของเจ้าพ่อของเด็กน่ะอยู่ไหนล่ะ
ผัวของฉันนี่แหละจ๊ะไปที่ไหนใครๆเขาก็รู้
จ้า
หน้าเนี่ยเหี่ยวมาก่อนเลยถ้ามองไกลๆ
ถ้าอย่างนั้น
น่า
ถ้าโดนลมแล้วหน้า
เดี๋ยว
ใครล่ะ
กระพืออย่าง
แอม
เนี่ย
นี้
ถ้าอย่างนั้นพี่รอดยังไม่เหี่ยวเท่าไหร่
น่ารักมาก่อนน่ารักมาก่อนเลย
โชคดี
จ้ะ
เสียงนกอย่างกะกาละเวกเลยจ้ะ
โอ้ย
พอจะรู้จักบ้างไหมจ๊ะ
เอ๊ะในเมืองหลวงนี่ก็ไม่มีใครเสียงกันละเวก แล้วเขาชื่ออะไรล่ะจ๊ะนี่แม่คุณจ๊ะ
เออชื่อ ชื่อพี่มังลายนะจ๊ะ
อ่า
รู้จักเหรอจ๊ะ
มีมีขยอชวาไหมขยอชวาด้วย
อันนั้นด้วยละจ้ะ
เออใช่เลยชัดชัดแล้ว
ไอ้มังรายก็เยอะ เกล็ดหล่นชนะมึงนะ เกล็ดหล่นชนะไอ้มังรายกยอชวาไหนมึงมานี่สิ นะ แหมพ่อคุณเอ้ยดีที่สุดในวังหลวงดีมากกว่าคนอื่นนะอีนุ่นปองเข้ามานั่น นะสรุปแล้วนี่มึงสารเลวที่สุดกับเพื่อนเลย
พี่นพ
ตาเถน
พี่ นี่แอมไง
ฮะ
แอมอะเมียพี่อะที่พี่ที่ทิ้งให้อยู่กับยายรอนะที่การอะ
ใคร
แอมไงพี่
มึงอะใคร
พี่
แสดงว่าต้องปั๊มปั๊มทีเนี่ยถึงใหญ่ขนาดนี้ปั๊มที
ทำฉันท้องแล้วไม่รับเหรอ พี่กลับบ้านเถอะ
ฮะ แล้วมาอะไรตอนนี้เนี่ยโอ้โหเสียหน้าหมดเลยเนี่ย
เอา
แล้วฉันนั่งไม่ค่อยไหวด้วย
เออ
ท้องมันค้ำ
นั่งดีนั่งดีมันนั่งอย่างนี้เดี๋ยวก็
มึงเข้ามานั่งค้ำหลังเมียกูหน่อยสิเอ้าโถมันไม่ balance กัน
โอ้โห นี่ไอ้สันดานเขาจะท้องหรือเขาจะคลอดลูกกันตรงนี้
อันนี้ท้องเหมือนกัน
นับแต่นี้ต่อไปพวกเจ้าคงเข้าใจได้อย่างแจ่มชัดแล้ว ว่าสตรีที่อยู่เคียงข้างกายพวกเจ้า ทุกนวลนาง เราได้หาที่จะแตะเนื้อต้องตัวของแม่หญิงเจ้าไม่ ไม่เชื่อ ก็ถามแม่ทองพญาสิเมงตราอูตอง ไม่เชื่อ
ถูกต้อง
จริงเลยทองพญา
เจ้าก็ถามรานองขยี
พระองค์ไม่เคยยุ่งเกี่ยว
รานองขยีเจ้าถามแม่หญิงเจ้าได้เรนุมาต
ไม่เคยแตะต้องแม้แต่ปลายก้อย
จริงจ้ะพี่ลานองขยี
ประเสริฐที่สุดแล้วพระพุทธเจ้าค่ะองค์พระเหนือหัว
เป็นความจริงใช่ไหมเรนุมา
พระผู้ยิ่งใหญ่แห่งแผ่นดินผู้กาม
ดีมากพวกเจ้าทุกคน อย่างนี้ก็ค่อยมีความสุขกัน
อย่าทิ้งนะ
รู้สึก จะไร้คู่อยู่คนเดียวเองเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณสนับสนุนขอบคุณครับท่าน ผมเอกรักษ์เจริญรัตน์ น้อมมานัดอภินันท์ ขอบคุณครับ
กระผมหนุ่มเทพบัญชาขอความศรัทธาความมาตรฐาน อย่าลืมเสน่ห์ลิเกโรงใหญ่แสดงเมื่อใด ได้พบ กัน
เฉลิมชัย มาลัยนาคขอเพียงความรัก ความสงสาร ทุกๆคะแนนของแฟนคลับ ขอบคุณครับผมขอ กราบกราน
นพรัตน์ไม้หอม ขอนอบน้อม ไว้นานๆ ส่งสำเนียงเสียงสนอ ยังหวานเพราะ ผูกสัมพันธ์
ฝากชื่อนำชัย ฝากเอาไว้เป็นลูกหลาน มาช่วยครูแก่ชราเอาไว้ปีหน้าพบกัน
รพีพรวอนแฟนขอตอบแทนพระคุณท่าน ด้วยมนต์เสน่ห์ลิเกไทย ให้เปลสายใจ คือสักสะพาน
เสียงจากแอมปริญญา ส่งภาษาสัญญาคำหวาน จะผิดหรือถูกขอผูกศรัทธา ได้โปรดเมตตานึกว่า เป็นทาน
ดวงเก้าลูกสาวพ่อบัมขอรักเพิ่มเติมรักผ่าน จงสุขสมบูรณ์พูนผล ด้วยบุญกุศลด้วยผลของท่าน
ถวายอะไรให้พ่อหลวงณบนสวงสวรรค์ ลิเกโรงใหญ่สายบน ขอตอบแทนคุณชวนนิด นิรันดร์ ข้าวรพุทธเจ้า
เอามาโนและศิรกรา นบพระภูมิบาลบุญญายิเร เอกบรมมาจากกริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิระเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ขอ บันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสถิต ดัง หวังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัยชัยโย